น้อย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 รักจะเกิดขึ้นมันต้อง
Yeah.
มองตาไม่ใช่มองจอ
Look at, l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 ook at him. Look up, look around, look at me, girl. I start paying some attention to the whole world. Damn, so close, almost got you to listen. Then your damn cell phone starts ringing. Look up, look around, look at me, girl. I start paying some attention.
ไม่ลืมไม่ได้อ่ะคิดถึงอ่ะทำไงดีอ่ะ โอ้ยแล้วเดี๋ยวก็ลืมแม้ หาอะไรทำไปเดี๋ยวก็ลืมเองแหละ จะทำอะไรจะโพสต์อีกแล้วเหรอ วันหนึ่งนี่จะโพสต์กี่โพสต์จะ100โพสต์ได้แล้วไหมเนี่ย
นิดหน่อยเองน่าแค่นี้เอง
เยอะไปแล้วแนนลำและโอ้โห status
เฟซบุ๊กนี่มีแต่แนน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  โพสต์เต็มไปหมด
status หรือเรียงความเนี่ยแนนเยอะไปแหละ
ฟ้า ระหว่างวิศวะกับหมอฟ้าชอบอะไร
เฮ้ยเขาว่าวิศวะเด็กกว่าเฮ้ยคนนี้ดีคนน่ารักเลย
ไม่ชอบ เลยอ่ะนี่ เขาเปิดหนุ่มสวะเขาเปิดเพจนี้เว้ยสมาคมนิยมหนุ่มวิศวะ
เฮ้ยหล่อ
น่ารักอ่ะ
เจอคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบย
เข้มอ่ะ ดูดิ แชร์ไว้ดีกว่าเออแล้วแบบ อะไรอ่ะอยากได้ปะ
แท็กเขาด้วยนะ
เอาคำว่าอะไรดีอ่ะ
อยากได้
แท็กเนาะ
โอเค
พยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 1 วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพนะคะว่าใน 1 สัปดาห์เนี่ยเพื่อนนะคะจะโพสต์และแชร์ลงใน Facebook นะคะกี่ครั้งค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ อยากทราบว่าใน 1 สัปดาห์ค่ะโพสต์และแชร์ลงใน Facebook กี่ครั้งอะคะ
ประมาณ3 ครั้งค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ซีรีส์เกาหลีค่ะ
อ๋อชอบใช่ไหมคะค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อยากทราบว่าใน 1 สัปดาห์ค่ะโพสต์และแชร์ลงใน Facebook อะกี่ครั้งคะ
ประมาณ 5 ครั้งค่ะ
แล้วส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ส่วนมากที่เที่ยวค่ะ
อ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอโทษนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่าใน 1 สัปดาห์เนี่ยโพสต์และแชร์ลงใน Facebook กี่ครั้ง
1 ครั้งค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ ขอบคุณนะคะ ขอโทษนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะอยากทราบว่าใน 1 สัปดาห์เพื่อนโพสต์และแชร์กี่ครั้ง ประมาณ แล้วส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกแบบคอนเซ็ปต์ของดาวอะไรประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ กี่ครั้งคะ
5 ครั้งค่ะ
กี่ครั้งคะ
3 ครั้งค่ะ
กี่ครั้งคะ
5 ครั้งค่ะ
กี่ครั้งคะ 3ค่ะ จากการสำรวจของเรานะคะ เราใช้การสุ่มแบบระบบจำนวน 35 คน โดยเฉลี่ยแล้วใน 1 สัปดาห์ การโพสต์และการแชร์ของนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 1 เท่ากับ 6 ครั้งต่อสัปดาห์ ซึ่งเป็นจำนวนที่ไม่น้อยเลยนะคะ ซึ่งแปลว่าเพื่อนๆให้ความสำคัญต่อการโพสต์และแชร์ลงใน Facebook เป็นอย่างมากเลยค่ะ
โอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพาราน้อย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 รักจะเกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มอง
Look around, look at me, girl. And start paying some attention to the whole world. Damn, so close, almost got you to listen. Then your damn cell phone starts ringing. Look up, look around, look at me, girl. And start paying some attention to the whole world. How much time on the phone are you spending? Think of all the precious moments you be missing.